วัดกระบี่นะครับนี่จัดค่ายรู้รักนะครับนะ Sense and Love โครงการพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ถูกคุมประพฤติประจำปีนี้แก้ไขปัญหายาเสพติดและพัฒนาผู้ถูกคุมประพฤตินะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีครับ โดยได้แต่ว่าครับนายอนุวัฒน์ วุฒิพริงรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ถูกคุมประพฤติระยะเวลา 15 วันนะครับใช้ชื่อว่าค่ายรู้รักนะครับ Sense and Love นะครับประจำปีงบประมาณ 68 โดยมีพระครูศรีรัตนาภิรามเจ้าวัดควรสบายครับนางประภาพันธ์ชูเกนผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกระบี่อาสาสมัครคุมประพฤติผู้นำชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับภาครัฐเอกชนเข้าร่วมโครงการณวัดควนสบายตำบล กระบี่ใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ
โดยนายอนุวัฒน์ มดพริงค่ะก็บอกว่านับเป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งค่ะที่ทุกท่านทุกฝ่ายได้ตระหนักในปัญหายาเสพติดก็เป็นนโยบายที่เร่งด่วนที่ต้องดำเนินการอย่างเป็นระบบและการให้ความสำคัญกับการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดโดยเน้นการพัฒนาระบบความคิดการเห็นคุณค่าในตนเองและการพัฒนาทัศนคติเชิงบวกพัฒนาทักษะการควบคุมและการจัดการกับอารมณ์รวมไปถึงพัฒนาด้านจิตวิญญาณตลอดจนมิติทางสังคมและการเสริมสร้างทักษะอาชีพความรับผิดชอบตนเองและการใช้ชีวิตกับครอบครัวและสังคมต่อไปได้อย่างปกติไม่หวนกลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการผ่อนการคุมความประพฤติไปด้วยดีค่ะ
ครับกิจกรรมดังกล่าวนะครับจัดขึ้นกับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดดูแลฟื้นฟูรวมทั้งสนับสนุนด้านอาชีพนะครับผู้ถูกคุมประพฤติที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเกิดความมั่นคงในชีวิตนะครับสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติและก็ไม่วนกลับไปเกี่ยวข้องยาเสพติดโดยผู้เข้าร่วมโครงการนะครับประกอบไปด้วยผู้ถูกคุมประพฤติจาก3สำนักงานครับจากสมาคมประพฤติจังหวัดกระบี่15
โดยกิจกรรมนี้นะคะ
คนคุมประพฤติภูเก็ต18 คนพังงา17 คนนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาของโครงการกิจกรรมนะครับมีการฝึกทักษะอาชีพการให้ความรู้เจ้าวิทยากรภายใต้ความเชื่อที่ว่าผู้เสพยาเสพติดเป็นเพียงผู้หลงผิดการกระทำผิดพลาดเพียงชั่วครู่มิได้มีเจตนาร้ายแต่อย่างใดซึ่งหากสามารถพัฒนากลุ่มคนเหล่านี้นะครับให้สามารถเลิกหลุดพ้นจากวงจรยาเสพติดได้ก็สามารถคืนคนดีสู่สังคมได้เป็นจำนวนมากนะครับก็สามารถพัฒนาความรู้ความสามารถแก่คน เหล่านี้นะครับผู้เสพนะให้สามารถดูแลตนเองครอบครัวได้อย่างดีเป็นกำลังให้แก่ครอบครัวและชุมชนสามารถอยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไปนั่นเองครับ